สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ อีหล่าหมอนกิ่วมาแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ได้มาแต่เสียงเด้อค่ะ <laughs> มื้อนี้สิพาพี่น้องมาก้อย ก้อยขมค่ะพี่น้องจ๋า ก้อยขมโดยพ่อหวาดจัดให้ค่ะ ขั้นตอนแรกพ่อหวาดเอาเนื้อไปฟักเด้อ แล้วก็มาตีเลือดจ้ะ ตีเลือดแล้วก็เอามาคนใส่เนื้อ แช่เนื้อไว้จ้ะพี่น้องจ๋า เอาเลือดมาแช่เนื้อไว้ โอ้ย อันนี้ QC <laughs> แล้วก็อีหล่าหมอนกิ่วก็สิเตรียมหั่นหอมหั่นผักไว้ใส่ลาบให้พ่อจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งวิธีการคนลาบของพ่อหวาดเด้อ แซ่บมือหนึ่งของหมู่บ้านจ้ะ ขั้นตอนแรกเด้อจ้ะ ใส่ดีเด้อพี่น้องเด้อ ดีขมๆ จ้ะ ดีขวดสำเร็จ ใส่ลงไปหลายๆ จ้ะ มื้อนี้เอาขมแปะไต สิใส่ลงไปต่อไปก็ผงชูรสเด้อจ้า ผงชูรสนัว แล้วก็เพิ่มด้วยเกลือจ้ะ ตามด้วยพริกป่นขั่วใหม่ๆ หอมๆ ใส่น้ำปลาเพิ่มเข้าไปจ้ะ คนให้มันเข้ากันก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันพ่อฟักให้ซื่อเด้อจ้า อีหล่าหมอนกิ่วเป็นผู้คนเด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าหมอนกิ่วได้ครูดีจากพ่อหวาดมา แซ่บคือกัน <laughs> แล้วก็ซิมเบิ่งก่อนจ้ะ อีหล่าหมอนกิ่วสังเกตเบิ่งว่าบ่ทันได้ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะพี่น้อง สูตรใหม่ใส่ข้าวคั่วทีหลังหอมขึ้นซ่าดีขนาดจ้ะ ซิมให้มันได้รสชาติที่พอใจก่อน เติมผักค่ะพี่น้องจ้ะ เติมต้นหอมผักชี ใบบักกูดจ้ะ โอ้ย พากไปน้ำลายไหลไปพี่น้อง เนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ เติมด้วยข้าวคั่วทีหลังค่ะ อันนี้อีหล่าหมอนกิ่วพ้อสูตรมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้แซ่บขนาด แซ่บอีหลี แซ่บหอมข้าวคั่วคักค่ะ เนี่ย คนให้มันเข้ากันบัดนี้ น้องสังเกตเบิ่งข้าวคั่วมันสิขึ้นซ่า มันสิ โอ้ย หอม หอมกว่าตอนที่เฮาคนใส่กันตอนแรกจ้ะ แซ่บพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลาย ก้อยขมมื้อนี้ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ก้อยขมค่ะ มื้อนี้ก้อยขม ใส่ข้าวคั่วหลายๆ มันสิหอมเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ ผู้ซิมข้าวเหนียวตุ้ยเลยจ้ะ เป็นตาแซ่บ ซิมดูขนาดเลย พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย พี่น้องจ๊ะ แซ่บ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ บัดเนี้ยพร้อมเสิร์ฟจ้า กินข้าวนำกันแซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ๊ะ มื้อนี้กลับมาบ้านขอนแก่นเด้อพี่น้อง โอ้ย มีการแบ่งออกพร้อม <laughs> ตักหลายเกินไปจ้ะพี่น้องจ๊ะ เขาบอกว่าตักก้อยต้องตักถ้วยน้อยๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า บัดนี้อีหล่าหมอนกิ่วก็สิแบ่งมาขั่วนำเด้อจ้า สำหรับผู้เพิ่นบ่กินดิบเนาะ มาขั่ว ขั่วก้อยขมนี่มันแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องจ๊ะ ข้นๆ เหนียวตุ้ยๆ ข้าวเหนียวคุยคำใหญ่ๆ โอ้ย หมดเท่านั้นจ้ะ ความแซ่บ มาเด้อจ้า มาเด้อ หอมบ่จ้า หอมบ่ พุ้นน่ะ ไอทวนๆ เลย กินข้าวอยู่บ้านกินกับหยังกะแซ่บจ้าพี่น้องจ้า แม่นได้กินแนวกินแซ่บๆ กินกับคนรู้ใจกะสิแซ่บคักกว่านี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้อีหล่าหมอนกิ่วกะลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่ โชคดีมีความสุขค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ